นะคะโค้ชแอลนะคะจากเพจ Sexy Fit by Elle ค่ะ
โค้ชดานะคะจากเพจฟิตกับดา สี่สิบเจ็ด ยังฟิตค่ะ
วันนี้พวกเรามาทำอะไร
ออกกำลังกายแบบ bodyweight นะคะ
ใช่ แล้วก็ใครนะคะที่เราแจกตาราง squat ไปนะคะ ใครยังไม่ได้นะคะ ให้กดหนึ่งไว้นะคะ หรือว่าพิมพ์ขอตารางไว้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ได้แล้วนะคะทำไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเบื่อ squat ท่าเดิมๆแล้ววันนี้เราพามา squat กี่ท่าคะ
วันนี้เอามาฝากสี่ท่า
ใช่ แล้วก็เราจะแนะนำท่า
แล้วก็มี
basic หนึ่งท่าที่เราแจกตาราง squat ไปเนาะ
ค่ะ
สามารถเอาไป adapt ทำนะคะ จะทำแข็งแรงแล้วจะทำวันละสองท่าก็ได้สามท่าก็ได้สี่ท่าหรือจะแยกทำเอาไว้เดือนนี้เดือนหน้า รับรองปีหน้าสวยแน่ๆใช่นะคะ
สูตรปังสูตรปังนะคะ แล้วก็เอามาแจกกี่ท่านะคะวันนี้
เราแจกทั้งหมดสี่ท่านะคะแล้วก็เอาไปทำคู่กับตารางที่เราแจกไปได้เลย
สี่ท่านะคะ ใช่โหตารางแบบเยอะแยะมากมาย
ใช
จะบอกว่าก้นฉันมาเพราะว่าตารางอันนี้แหละทุกคนนะคะ
่ ใช่ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ตารางให้พิมพ์คำว่าขอตารางไว้นะคะ
อ่ะ ขอตารางเลยว่ากดเลขหนึ่งไว้เดี๋ยวเราจะตามไปหลอกหลอน <laughs> ไม่ใช่ตามไปแจกทุกคน
ได้ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ใครที่กำลังดูพวกเราอยู่นะคะ
เอาก้นไปแจก
ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะคะ แล้วก็กดแชร์สุขภาพให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ไปเลยค่ะ โอเค
โอเคค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อม
ไปลุยกันเลยสี่ท่า
โอเค
squat นะคะ ท่าแรกจะเป็นท่าอะไรคะพี่ดา
basic squat ค่ะ
โอเคให้พี่ดาอยู่ข้างหน้าเลย
โอเคนะคะ basic นะคะกางแขนประมาณเอ้ยกางขาประมาณหัวไหล่นะคะ แขนไม่ต้องจะใช้ขานะคะ แล้วก็หย่อนก้นลงไปนะให้หลังเป็นเลขสี่นะคะ
ค่ะ อ่าอะไรหันสี่สิบห้า องศาให้ member ดูหน่อยโอเคด้านนี้
อ่า อ่า ประมาณนี้นะคะ เหมือนเรานั่งเก้าอี้เนาะก็หย่อนลงไปเลยนะคะหย่อนลงได้ลึกๆแค่ไหนก็หย่อนลงไปนะคะ
ค่ะ ได้ เราจะทำกันทั้งหมด สิบห้าท่าละสิบห้า
สิบห้า
ครั้งนะคะ ไปเลยครับ สี่สิบห้า องศานะคะ หนึ่ง สอง
จังหวะที่ขึ้นมาก็ขมิบก้นเขม่วพุงนะคะ
สี่ บีบก้นเข้าหากัน บีบ
ห้าอู้ตายแล้ว
บีบ
หกเจ็ด
เจ็ด หัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะแปด
แปด
เก้า
เก้า สิบ
สิบ
ร้าวไหมจ๊ะ
ตึงเปี้ย เอ็ด ฉันดูก้นเธอเพลินเลย สิบสอง
สิบสอง
สิบสามเป็นคนสี่สิบเจ็ดที่อายุ
สิบสาม
แล้วก็หุ่นดีมาก
สิบสี่ ใครอยากแบบนี้ก็ตามมานะคะโอเค
สิบห้านะคะโอเค ครบแล้วนะคะ
จบแล้วนะคะ
โอเค ท่าต่อไป
ก็ได้เอามา
ท่าต่อไปนะคะ
ค่ะ
เป็นท่า A squat นะคะ A squat เนี่ยทำเหมือนเมื่อกี้เลย เพียงแต่ว่ายก ยกส้นขึ้นนะคะ ก็จะได้เก็บกระชับน่องด้วย เราจะหันทางนี้ สี่สิบห้า องศานะคะ มา ย่อลงไป
ไป ตาฉันมองก้นโค้ชแอลบ้างนะคะทุกคน
ขย่ง four สอง
สอง
สาม
ขมิบก้นเก็บพุง
สี่ หลายอย่างละขย่งด้วยขมิบด้วย ห้า
น่องสะดุ้งกันไปเลยจ้ะน่องเรียวเล็กไปเลย
หก เจ็ด มันจะ challenge ขึ้นอีกนิดนึงนะคะทุกคน แปด เก้า
เก้า
ทิ้งก้นไปด้านหลัง
สิบ
สิบ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง สิบสาม
สิบสาม โอ้โห สิบสี่
สี่ นึกว่าตัวเองอายุยี่สิบเจ็ด
สิบห้า
ทำลืมอายุกันไปเลยทีเดียว
ฉันไม่รู้ว่าจะเก่งอะไรก่อนเลยขาก้นขมิบแล้วก็น่องอีกค่ะ
เกร็ง
โอเคท่าต่อไปนะคะเป็นท่า
โอเค ไหวไหม
ที่พี่ดาบอกพี่ดาชอบมาก
ชอบมากมันขึ้นง่ายนะคะท่านี้
มันขึ้นง่ายแน่นะพี่
กางขาก็ มันขึ้นง่ายค่ะฉันทำฉันชอบนะคะกางขาไปกว้างๆเลยนะคะเฉียง
อ่ะทีนี้ปลายเท้ากับหัวเข่าจะต้องออกไปในส่วนเดียวกันนะคะโอเค
อ่ะ ค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะหย่อนก้นลงไปนะคะ
ท่านี้มันดียังไง
ตัวนี้นะคะมันจะเก็บนะคะต้นขา
ขาใน
ด้านในตัวนี้นะคะเซลลูไลท์ขาเบียดลดขาเบียดเกียดขาหมูท่านี้ได้เลย
ค่ะ <laughs> โอเค ไปค่ะสิบห้าครั้งลงเลย
สิบห้าครั้งไป
โอเคห
หนึ่ง
นึ่ง โอ้โหตึง
สอง
สองบีบก้นเหมือนเดิมนะคะ
สาม
ลงลึกไว้ได้ดีใครลงลึกไม่ได้คนใหม่
สี่
น้อยๆก่อนให้แค่รู้สึกว่าเออตึงไม่ใช่ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้แบบนี้ไม่เอา
ห้า หก เจ็ด
เจ็ดตรงนี้นะคะ
ม้วนเสือกลับบ้าน แปด
แปด
เก้า
หายใจเข้าหายใจออก
สิบ คว่ำก้นลงไปสิบเอ็ด
เอ็ด
สิบสองเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิม
สิบสองได้ยืดข้อสะโพกด้วย สิบสาม
สิบสาม ขมิบก้น สิบสี่
สุดท้าย
สิบห้า
โอ้ โอ้ตึงเปี้ยนี่ขนาดเซตแรกนะเนี่ยวันนี้เราจะทำสามเซตนะคะทุกคนอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
รู้สึกขึ้นมา สาม ทำใจเอาไว้
ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าสควอตแต่ว่าเราจะเพิ่มทวิตเข้าไปด้วยเพื่อให้เราได้หน้าท้องด้วยนะคะโอเคพร้อมนะคะทุกคน อันนี้หันหน้าให้โอเคนะ พร้อมไปลงขึ้นมาทวิต
ขึ้น
ยกเข่าขึ้นวาง นับไปเลยสอง
สอง สาม
หายใจเข้า หายใจออก
สี่ช้าช้า
พับสะโพกไปช้าๆ
ห้า หก
ยกเข่าให้สูงนะคะจะได้ลดหน้าท้องด้วย
ความเร็วไม่สำคัญเท่าโฟกัสโดนหรือเปล่าเนาะ
เจ็ด ยิ่งถ้าทำเร็วอ่ะไม่ค่อยได้หรอกจะได้หัวใจอย่างเดียวแต่ถ้าอยากได้กล้ามเนื้อด้วยนะคะ แปดแล้ว ให้ทำช้าๆให้เพิ่มแรงต้านฉันรีบ
แปดอันนี้เธอแปด อุ้ยฉันไม่รีบเก้า
เก้า สุดท้ายแล้ว สิบ
คืออวดเก่งไงสี่เจ็ดแล้วขิงขิงขิงสี่สิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สุดท้ายจริงๆ สิบห้า
โอเค
โอเค
ไปยาวไปเลยไหม
พักให้ member ได้พักก่อนเราอะไหวแต่
พักก่อนไหม
member นะคะจะต้องพักประมาณยี่สิบวินาทีถึงสามสิบวินาทีนะคะหรือถ้าเป็นคนใหม่นะพักประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่ไม่เล่นเลยหนึ่งชั่วโมงไปนอน
ไม่ต้องทำละไม่ต้องทำละ ไปนอนก่อนฮะ
พักหนึ่งนาทีนะคะประมาณนั้นขั้นขั้นต่ำนะคะ
เดี๋ยวนะพักก่อนโอเค อันนี้เรายาวไปเลยไหม
เดี๋ยวเลยค่ะแล้วก็หายใจนะคะลึกๆแล้วก็สามารถเอาน้ำเอาชามาจิบได้นะคะสำคัญมากๆเลยเวลาออกกำลังกายอย่ากั้นหายใจนะ
พักก่อนนะ
เซตที่สองพร้อมไหม
พร้อม
ลุย
พร้อม
เหมือนเดิมค่ะทุกคน
นะคะ โอเค basic นะจ๊ะ ไปค่ะ
ไป
ตรงเลยนะรอบนี้เนาะ
ตรงเลยค่ะ
หนึ่งสิบห้าครั้งนะคะ สอง
ไปเรื่อยๆเลย
สามเข่าไม่เลยไปเท้า
ทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะทิ่มทิ่มก้นไปด้านหลัง
สี่ ห้า หก รีด
ตารางสควอตที่ได้ไปนะคะแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปดูวันสุดท้ายนะคะ
เจ็ด แปด
ให้ดูไปทีละวันเพราะว่าถ้าคุณยังไม่เริ่มแล้วคุณไปดูวันสุดท้ายนะคุณจะท้อแท้
เก้า สิบ
มันจะดูเหมือนเยอะแต่จริงๆถ้าเกิดคุณทำไล่ไปเรื่อยๆนะคะกล้ามเนื้อมันจะพัฒนาเร็วมากค่ะมันจะแข็งแรงแล้วก็
สิบสอง สิบสาม
ลำดับความแข็งแรงไปได้เรื่อยๆเราจะทำไปถึงวันสุดท้ายแน่นอน
สิบสี่ สิบห้านะคะทำจบเซตนี้นะคะได้ตารางเราไปเนี่ยบอกลาก้นสามเหลี่ยมไปเลย ตูดสามเหลี่ยม
โอเค มาค่ะ A squat พร้อมค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก A squat จะช่วยกระชับน่องนะคะ เจ็ด
ฉันนับไปเก้าแล้วนะ
แปดรีบเหรอ
นับเป็นสิบแล้วเนี่ย <laughs> จังหวะที่เธอพูดอ่ะ
เก้า สิบชั้นเจ็ดเดี๋ยวมาจะสิบ สิบ แถมแถมห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใครที่เพิ่งเริ่มนะคะสามารถพักระหว่างท่าได้ด้วยนะคะ
พักเลยค่ะฉันเริ่มมานานฉันก็พักเนี่ย
เพราะว่า
มันไม่ธรรมดาค่ะทุกคน
มันเป็นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะเวลาเราใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยเราจะเผาผลาญดีมากเพราะฉะนั้นนะคะท่าสควอตหรือท่า basic squat เนี่ยเหมาะสำหรับคนเพิ่งเริ่มต้นแต่ถ้าใครที่ ยังจับมุมไม่ได้นะคะแนะนำให้หาเก้าอี้มาวางแล้วนั่งนั่งแล้วลุก เพื่อที่หัวเข่าจะได้ไม่เลยปลายเท้าก่อน มาซูโม่
สิบห้าครั้งค่ะ สามสองหนึ่ง
ขาจะกว้างไป
ไป หนึ่ง สอง
ฉันก็เหนื่อยนะ
สาม
สาม
สี่ครึ่งทางทุกคน
ห้าเซตที่สองแล้วสู้เขา
ห้า หก เจ็ดเกร็งหน้าท้อง
เจ็ดขมิบขแมว
ห้ามกันหายใจแปด
เก้า
เก้า สิบ
สิบแล้ว ยิ้มไว้
สิบเอ็ด
ยิ้มอีก
สิบสอง
ยิ้มเยอะๆ
อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ประมาณนั้น สิบสี่มา
ถ้าหน้าไม่ยิ้มข้างล่างก็ยิ้มแล้วล่ะตอนนี้ สิบห้า
สิบห้า ขอลาไปหัวเราะแป๊บนึง
โอเค ท่าต่อไปนะคะท่าสุดท้ายของเซตที่สองนะคะท่านี้ได้ขาได้ก้นได้หน้าท้องด้วยพร้อมไป
โอเค ไป
ทวิตหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ต้องรีบทำนะคะสามจังหวะนี้ห้ามเร็วกว่านี้สี่ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
เสียงเริ่มไม่มา
แปดแล้ว
เสียงหายใจเริ่มมาแทนที่
อ่ะ ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะคะเราจะเปิดเพลงให้ดังขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยพวกเราเหนื่อยมากเลยจริงๆเราจะออกกันสองคนก็ได้นะ
แต่เราไม่อยากสวยกันสองคนเข้าใจปะ
ใช่ เท่าไหร่แล้วไม่รู้
เราจะสวยแบบแบ่งปันอ่ะ
สิบสาม
เฮ้ยสิบห้าแล้วน่ะ
สิบสี่ สิบห้า
แถมเอา เฮ้ย
สิบห้า
แถม เธอ
ฉันขอน้ำหน่อยได้ไหม โอเค
น้ำอยู่ไหน
ระหว่างทางนะคะ สามารถจิบชา แก้วเขียว จิบน้ำนะคะใครที่มีชาเขียวที่ซื้อจากพวกเราไปแล้วนะคะให้เอามาจิบระหว่างออกกำลังกายได้เลย
สักครู่ ใส่นี้ได้
เพราะว่ามันจะทำให้เราเบิร์นมากขึ้นนะคะแล้วก็ชาเขียวเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วถ้าเกิดคุณอยากสุขภาพดีนะคะให้คุณ จิบชาเขียวนะคะระหว่างวัน แล้วก็ ถ้าใครออกกำลังกายให้เอามาจิบระหว่างออกกำลังกายด้วย
โอเค
ชาเขียวของเรามีสามกลิ่นนะคะ กลิ่นอะไรบ้าง
นี่
ฉันพูด
original นะคะ
ฉันพูดไปเลย
original นะคะแล้วก็จะเป็นแอปเปิลคาโมไมล์แล้วก็มีชามะนาวนะคะดิฉันแบบว่ามี
โอเค
ธงมาในนี้เลยนะคะทุกคน
โอเค ชาเขียวก็สำคัญน้ำก็สำคัญใครที่จะดื่มน้ำน้อยนะคะ ควรจะปรับเรื่องดื่มน้ำก่อนใคร
นะ ลดน้ำหนักดูแลสุขภาพใดๆเริ่มจากการดื่มน้ำนะคะ
ใช่เพราะว่าถ้าคุณออกกำลังกายแล้วคุณไม่ดื่มน้ำนะคะเลือดคุณจะหนืดพอหนืดเสร็จนะคะมันไหลเวียนไม่ดี
อืม
คุณก็อาจจะวูบได้ระหว่างออกกำลังกายนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใครที่ยังไม่เริ่มออกกำลังกาย
พกน้ำไว้
ซ้อมเรื่องดื่มน้ำก่อน
ใช่
ควรจะดื่มเท่าไหร่คะพี่ดา
วันหนึ่งนะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยดื่มแค่วันละลิตรก็เก่งแล้วตอนนี้จะถึงสองสามลิตรสี่ลิตรเลยนะคะขับของเสียได้ดีมากเนาะ
โอเค ได้ค่ะโอเค
โอเคมา ป่ะไปกันต่อจ้า
ต่อไปนะคะเซตสุดท้ายแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าทำสามเซตมันชิลเกินไปนะคะคุณจะทำ
จัดไปเลยห้าเซตจ้ะ
สี่ห้าแสนเซตก็เรื่องของคุณแต่เราไม่ทำค่ะโอเคเราไม่ไหว
เรา เราไหวแค่นี้ความสวยของเรามันมีขีดจำกัด
โอเค ไปค่ะลุย
ไปเบสิกไป
ใครยังไม่ได้ตาราง
หนึ่ง
squat นะคะพิมพ์คำว่าขอตารางไว้นะคะ
สาม
บอกเลยตารางจะทำให้เรามีจุดมุ่งหมาย
สี่
เพราะถ้าเรา squat แบบไม่มีจุดมุ่งหมายเราก็ squat สองทีโอ้ยเอาไว้พรุ่งนี้ต่อกันแล้วกัน
ห้า หก
แต่ตารางจะบอกมาเลยว่าจะต้อง
เจ็ด
squat กี่ครั้งต่อวันนะคะ
แปดแล้วเราก็กาทิ้ง ทำวันนี้จบ่แล้ววันนี้จบแล้ววันใหม่มา
ใช แล้วถ้าสมมติว่าใครที่ได้ตารางไปแล้วทำจะครบแล้วนะคะให้มาเริ่มเอาท่าใหม่
สิบ สิบเอ็ด
แล้วไปเริ่มใหม่โอเคไหม
สิบสอง
มันก็จะ advance ขึ้น
สิบสาม ต้องเพิ่มสมรรถนะของร่างกาย
สิบสี่
ขึ้นเรื่อยๆนะคะเขาจะได้ไม่จำว่าเขาทำได้แค่นี้จริงๆเราไปเหนือขีดจำกัดอะ
สิบห้า ใช่
ไปได้เนาะมา
มา A squat นะคะเก็บน่องกันด้วยนะคะพร้อมไป้าย
ไป
สอง ขอหัวใจหน่อย
ไรยิ้มมาด้วย
ใครยังไม่ได้ตารางพิมพ์
กดแชร์นี่จะแบบว่ากำลังใจฟูๆสุด
ใช่ สามทำไมสามซ้ำวะ
ๆอะไรวะหก
ห้า <laughs> มาด้วยกันป่ะวะเนี่ย แปด
แปด
เก้า
เก้า
เหมือนไม่ได้มาด้วยกันสิบ
ไอคนเหนื่อยมันก็อยากไปสิบห้าแล้วอะเนาะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เออสิบสี่ สิบห้า
เก่งมากทุกคนนะคะพักก่อน
หายใจลึกๆนะคะค่อยๆทำ
นะคะ กดหายใจกดหัวใจอ่ะให้ตัวเองไปก่อน
กดหายจัว
หัวใจ
<laughs>
<laughs> นี่ไม่ได้เรามานี่แย่เลยนะ
แย่เลยไม่มีใครผวนให้
ใช่ไป
ซูโม่นะคะ
สิบห้าครั้งยาวไป
เปิดปลายเท้าไปนะคะหัวเข่าปลายเท้าไปในทางเดียวกันแล้วเก็บขาในกันดีกว่าใครไม่ค่อยได้ใช้ขาในนะคะเอามากระชับกันด้วยท่านี้นะคะส่วนใครใช้บ่อยเพิ่มความแข็งแรงค่ะ
ไป อ่า ได้เลยนะคะ ลดต้นขา ลดขาเบียดไปด้วยไป
ไป
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม พี่ดาเขาบอกว่าเขาชอบท่านี้มาก
สี่ มันขึ้นง่ายทุกคนห้า จริง
ขึ้นอะไรตอนไหน
ไม่เป็นไรเอาขึ้นมา
เวลาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยคือลุกนั่งสบาย
กิจกรรม
ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยใช
ลุกนั่งสบายหมายถึงว่าเวลา
่ มันไม่แบก
พาลูกไปเที่ยวไปดูคอนเสิร์ตเดินเที่ยวอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
คิดอะไรอยู่ คิดไม่ดีใช่ไหม
คิด คิดอย่างนั้นแหละ <laughs> เรื่องเดียวกัน
ลุกนั่งสบาย
เท่าไหร่แล้ว ทุกคน
เจ็ด
คิดว่ามันเก้านะแปด
แปด เก้า
เก้า สิบ
สิบ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สอง ใกล้แล้ว
สิบสามใกล้ตายแล้ว สิบสี่
แอนโทซินแจกด้วย
สิบห้า โอเค
แอนโทซินตามแจกนะคะ
ท่าสุดท้ายเซตที่สามนะคะเร็วมากๆเห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าเราโฟกัสเรื่องออกกำลังกายจะใช้เวลาแค่ไม่นานนะคะแป๊บเดียวมา squat twist นะคะไป
ซ้ายมาก่อนเลย สอง
สอง
สวิตช์เยอะๆ
แล้ว สี
สี่
่
ยกขาขึ้นสูง
เก่งหน้าท้องไว้
ห้า
แล้ว twist เก่งก่อน
หก
twist
เจ็ด
หายใจเข้า ออก
แปด
เข้า ออก สิบ สิบเอ็ดอ่านับถอยหลังจะมีกำลังใจ
ห้า สี่
สี่ สาม สอง หนึ่งเย
สุดยอด้
โอเคจบแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วพี่ดาเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
รวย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 ออกกันรวย
เลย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 นะคะบอกเลยนะคะใครที่นะคะออกกำลังกายกับพวกเราแล้วนะคะใครยังไม่ได้ตาราง squat ก็พิมพ์คำว่าขอตารางไว้วันนี้นะคะ มานำเสนอนะคะ เซตนี้นะคะ
อ๋อ
เป็นเซตที่ขายดีมากๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่งบประมาณจำกัดนะคะ
ใช
ใคร่ที่คิดว่าเข้าโปรแกรมของเราแล้วต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะคะบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะมี
ไม่เลย เอาตัวนี้ไปก่อนนะคะ
ใช่เป็นเซตลดบวมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโปรตีน shake ที่ทานทดแทนมื้ออาหารนะคะ สามารถลดแคลอรี่ต่อวันได้ แล้วก็ตัวนี้ขายดีมากนะคะ เป็นตัวลดบวมซึ่งพี่ดาชอบมากเพราะอะไร
เพราะว่าเป็นสายส้มตำยำแซ่บอะไรต่างๆนานานะคะ
ใช่ค่ะ
ของเนี่ยตัวนี้นะคะ
แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ก็เขาบวมด้วยนะคะตัวนี้นะคะ
ใช่ตัวนี้นะคะ
ใครที่เป็น
ช่วยได้ดีมาก
สายแซบนะคะ ใครที่ชอบกินแต่ไม่อยาก
ๆสายแซ่บแปลว่าสวยไหม
อ่ะสวยค่ะ ใครที่เป็นคนชอบกินนะคะตำตำยำยำนะคะ
<laughs>
แล้วก็ตัวบวมนะคะ ก็สามารถจะเอาเซตนี้ไปได้เลยรับรองว่าเราสองคนดูแลให้คุณลดได้แน่นอนนะคะ
แนะนำเลยเป็นเซตนี้นะคะ ค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยพี่ดา
ค่ะ ใครสนใจเซ็ตลดบวมทักคำว่าโปรโมชั่นมานะคะเรามีเป็นตลับวิตามินแสนสวยนะคะอ่า
ค่ะจะได้อะไร ใช่พอมันเป็นเม็ดนะคะพอเวลามันมีตลับวิตามินใส่มันก็จะดูอยากกินนะคะ
มันจะพกพาได้สะดวก นะคะ พกพาได้สะดวกมากๆนะคะไปไหนก็ไปได้นะคะ
พกพาสะดวกได้ ใช่ ใครสนใจนะคะ คลิกลิงก์แล้วก็ทักพวกเรามาได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าโปรโมชั่น
โปรโมชั่น